สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับตะโบนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเล็กซัสครับ
ผมต้องกลับเล็กซัสด้วย
วันนี้ วันนี้เราจะมาพูดถึงกล้องติดหน้ารถ
อ่าฮะ
แล้วก็กล้องหลังที่ผมเลือกซื้อมานะครับ
ครับผม อ่าฮะ
ซึ่งโดยปกติเนี่ยติดมาจากศูนย์เนี่ยประมาณ สองหมื่น กว่าบาท
โอ้ของมือเลยเหรอพี่
ใช่ สองหมื่น กว่าบาท บี เอ็ม
โอ้เอาเรื่อง
ถ้ามันพังแต่ละปีเนี่ยโหต้องซ่อมต้องเอาเข้าศูนย์ต้องรื้อสายต้อง
อ่าฮะ โอ้
ทุกอย่างอ่ะ
กว่าจะแงะกว่าจะอะไรหลายวันอีก
ใช่ทีนี้ผมก็ไปดูในเน็ตมาเยอะมากเลยว่าจะเอากล้องรุ่นไหนมาติดรถ Lexus เพราะว่าตั้งแต่ซื้อ Lexus มายังไม่ติดกล้อง
อ๋อ
ผมก็ไปดูเทียบมาทุกยี่ห้อเลย
อ่าฮะ
เทียบทั้งกล้องตามร้านที่เป็นกล้องแบบ โอ อี เอ็ม มากล้องจีนกล้องอะไรแต่ละราคาก็จะมีแบบจุดดีจุดอะไรต่างกันแต่ผมมาสรุปจบตรงนี้
อ่า อ่าใช่ครับ
Aston
Aston Camcorder
อ่า ใช่ไม่ใช่ Aston Martin
<laughs>
อย่าเพิ่งดูฮะเดี๋ยวเราจะว่าผมเดี๋ยวจะบอกว่าเหตุผลที่เลือกตัวนี้เพราะอะไร
ไม่ให้ดูด้วย
ใช่กล้องหน้ารถเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันจะมีแบบ
ครับ
Full เอช ดี สองเค
อ่าครับ
สี่ เค
ใช่ผมไปติด
นะบด
สี่ เค มา
อ่าเป็นไง
มันไม่ใช่ สี่ เค พี่เราเราเราดูเองเรารู้เลยไม่ใช่
เออมันไม่ใช่ สี่เค
สี่ เค พี่เผลอๆจะไม่ใช่ Full เอช ดี ด้วย
ใช่
คือมันยับมากเลยอ่ะ
ใช่ตัวชิปประมวลผลนะครับในกล้องมันไม่ได้แรงเหมือนมือถือ
ครับ
ทีนี้ไอเซ็นเซอร์กล้องแต่ละตัวที่เขาใส่เข้ามาบางทีมันเป็นแค่
อ๋อ
Full เอช ดี บางทีมันเป็นแค่ความละเอียดไม่เยอะแต่เขาใช้ชิปประมวลผลน่ะมันขยายสเกลขึ้นมา
อ่า อ๋อ
ทีเนี้ยคุณอย่าไปโดนว่าไอ้กล้องตัวนี้เป็น สี่ เค สอง เค Full เอช ดี เอาแค่ว่ามันมองเห็นในระยะ
อ่า
สี่ห้า เมตรในป้ายทะเบียนแล้วแสงโดยรวมหรือว่าชนแล้วเราสามารถเอาไปอ้างอิงได้ตามกฎหมายได้เนี่ย
อ่าครับ อ๋อ
ผมว่าตรงนั้นนะคือจุดจุดเด่นที่สุด
อ่าใช่ครับ
คืออย่าไปดูว่า Full เอช ดี สอง เค สี่ เค
อ่า
ผมบอกว่ากล้องตัวนี้เป็น Full เอช ดี นะแต่ว่าเขาขยายสเกลเป็น สอง เค
อ่า
แต่ผมลองอ่านละ Full เอช ดี กับ สอง เค ไม่ต่างกันเออมันเหมือนขยายสเกลอะ
เท่ากัน อืม
ระยะมองเห็นของกล้องตัวนี้ประมาณสักสี่เมตร
สี่เมตร
เห็นชัดอยู่ห้า
อู้
เมตรนี่เริ่มเบลอที่สำคัญอะกล้องหลังมันไม่ได้โหด
อ่าครับ
กล้องหลังตัวนี้แม่งโหดมาก
อ๋อ
ผมให้ไฟอาจารย์โบ๊ทกับอิดดูอะ
ก็โหดไป
เชื่อแม่งโหดมากกล้องหลังเป็น
คือเอาง่ายๆกล้องหลังเขาพี่ดีกว่ากล้องหน้ารถผมอะ
Full เอช ดี ใช่กล้องหลังอะดีกว่ากล้องหน้าตัวนี้ด้วย
แน่ๆจริงเหรอ
ใช่คือกล้องหลังแม่งเถื่อนจริงปกติถ้าเราดูรีวิวตาม
โอ้
YouTube ใช่ไหมกล้องหลังอ่ะมันไม่ได้เน้น
ครับ อ่ะใช่มันจะเป็นในกล้องหน้าไง
จะไปเน้นกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยพอแบบติดมาให้แม่งครบเซตแล้วแบบ
อ่า
เออมีน้อยมีแบบจับความมันนี่ได้แต่นี่คือชัด สี่ ห้า หก เมตรอ่ะ
โอ้หกเมตร
แล้วตอนกลางคืนอ่ะถ้าเป็นเลทพันกว่าๆนะน้อยกล้องหลังมันจะขึ้นเยอะใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ใช่
แต่ตัวเนี้ยคือแม่งคมชัดบูตความสว่างมาได้ค่อนข้างดี
เพราะไอ้กล้องหลังผมอะมันจะเป็นกล้องสี่เหลี่ยมๆแล้วก็จะมีเม็ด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 อะอย่างนั้นอะ
อ่า แอล อี ดี
อ่าครับพี่
เป็นเป็นไฟตัวนี้ไม่มี
อ่า เอาเหรอเอ้าแล้วมันมันชัดกว่าพี่
คือกล้องมันมีระบบถ่ายกลางคืนดีไง
อ๋อ
ถ้ากล้องที่มันเป็นเม็ดเม็ด แอล อี ดี อ่ะมันอาจจะทำงานร่วมกับเกียร์ถอยเนาะ
ครับ อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
จะได้แบบส่อง ส่องเห็นนู่นเห็นนี่
ใช่ครับ
ส่องช่วยแล้วกล้องหลังแม่งแบบติดข้างในก็ได้
อ่า อ๋ออ๋อหมายถึงติดในตัวรถได้
ติดในรถได้ติดข้างนอกก็ได้เพราะอะไรมันกันน้ำ
อ๋อ กันน้ำด้วย
ใช่แล้วไปติดหลังรถอ่ะมันดูแบบมันดูมันดูดูดีอ่ะเออมันมันไม่ใช่มีไฟเม็ดใช่
<laughs> เข้าใจเข้าใจ มันไม่ได้แบบเป็นเม็ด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 ที่ผมบอก
ใช่พอพอคุณภาพมันมันดีมันมันไม่จำเป็นจะต้องใส่ไฟอะไรมาไงเพราะมันสว่างอาศัยไฟป้ายทะเบียนสอง
อ๋อ
<laughs> แล้วสายเขาให้มาเจ็ดเมตรนิดๆ เจ็ดจุดสอง เมตรอ่ะ
อย่างยาวอ่ะ
ยาวมากคือผมไม่รู้จะไปพันเป็นพญานาคตรงไหนแล้วข้างหลังคือมันยาวจริงผมไม่รู้ว่าต้นเขาทำมาติดรถสิบล้อหรือเปล่ามันยาวมากเลยเจ็ดเมตรอ่ะคุณบางคันที่เป็น
ยาวมาก
เอส ยู วี มันคันใหญ่
อ่าฮะใช่ใช่
ติดจากข้างหน้ากระจกข้างหน้าเข้าไปข้างหลังแล้วเวลาเราเปิดกดฝามันก็ยิ่งอ่ามันก็ยิ่งยาวไปอีกนะเอาเป็นว่าผมเลือกมาละ Aston รุ่น
มันต้องมีระยะระยะของมันอ่า อ่า
Ultimate X ราคา พันเก้า เก้าร้อยเก้าสิบ
ครับผม
ยังไม่ได้รวมโค้ดลดนะผมว่าถ้าคุณซื้อโค้ดลดได้มันถูกกว่านี้
อ่า อ๋อ
แล้วรวมกล้องหลังบวกอีกสามร้อยอ่ะ สองพันสองร้อยเก้าสิบ
อ๋ออ๋อคือเดี๋ยวนะพันเก้าร้อยเก้าสิบนี่คือกล้องหน้ากล้องเดียว
ใช่
อ๋อถ้าจะรวมกล้องหลังก็จะเป็นสองพัน
สองพันสองร้อยเก้าสิบ
อ๋อเพิ่มสามร้อย
ใช่ถ้าเกิดคุณซื้อตอนโค้ดลดก็คุณจะได้ถูกกว่านี้แล้วรู้ไหมว่าความดีของ Full เอช ดี คืออะไร
ครับ
มันสามารถใส่การ์ดที่เป็นแบบ อย่างเงี้ย
การ์ด
การ์ดราคาถูกอ่ะ
นี่การ์ดเซเว่นเซเว่นอะไรได้เลยนะเนี่ย
ใช่ที่เป็น Kingston เป็น card เอ่อสามสิบสอง gig เป็น ยู หนึ่ง อะไรพวกเนี้ยตัวเนี่ยที่มัน upscale มัน โฟร์ เค bitrate มันเยอะฮะคุณต้องไปซื้อการ์ดแพงใส่
อ่าอ่าอ่าครับ ใช่แบบพวก Ultra แพงๆเข้าใจพี่เพราะว่า
แต่ว่าความคมไม่ต่าง อ่า
bitrate มันเยอะ
bitrate มันเยอะแต่มันไม่ได้คมชัดตาม
โอเคครับผม
bitrate อ่ะ
อ่าอ่าครับผม
อ่าเพราะว่ามันมันขยายสเกลในการอัดเข้าไป
อืม
ฉะนั้นคุณก็จะแบบจบชุดเดียวมันไม่แพงอ่ะนะมันมันดูก้องแก๊งนะ
มันเบาจนแบบ อยากให้คุณผู้ชมดู คือมันเบาน้ำหนักมันเบาแบบมันเบาเกินไปอ่ะพี่ใช่ครับมันเบาเกินไป
มันเบาเกินไปอ่ะ มันมันดูด port ได้ ไม่ใช่นะ ข้อเสียคือมันใหญ่
อ๋อมันจะเทอะทะหน่อย
มันเทอะทะตอนแรกผมว่ามันใหญ่จังวะแต่ผมว่าไปติดหลบกระจกกลางอ่ะก็ไม่
ครับ ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่มันออกแบบมาอย่างเงี้ยข้อดีของมันที่ผมเจอเลยคือถ้ามันเป็นกล้องข้างหน้าเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ถ้ามันถ้ามันแบบเป็นกล้องข้างหน้าติดตรงเนี้ย
อ่า
เวลาเราจะหมุนนะเราต้องแงะแล้วก็แงะเอามาหมุนมันจะยากใช่ไหมแต่อันนี้คือมันอันใหญ่ฮะมันหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาสมมุติว่าเราโดนตรวจค้นเราอยากเป็นหลักฐาน
อ๋อ ครับ อ่าอ่า
เราโดนคนมาหาเรื่องขับรถด้วยมึงขับรถอะไรวะ
อ่า ถ้าเป็นเราติดกล้องทั่วไปอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้เราต้องมานั่งปรับก้มปรับเงย
ใช่ใช่ใช่อันเนี้ยมันคือ
แต่ถ้าเกิดเหตุในรถอ่ะเราหมุนปุ๊บทันท่วงทีโอเคครับพี่
ใช่ ตัวนี้ไม่มีแบตในตัวมันไม่บวมเนี่ยที่ผมชอบ
อ๋ออ๋อไม่ไม่ใช่ใช่ใช่
อ่ามันจะไม่บวมจน
ระเบิดออกมาเลยพี่
อ่ามันมันดันมันแตกเพราะว่ามันใช้เมืองไทยความร้อนมันเยอะ
อ่าใช่ใช่
ไม่มีคาปา
ไม่มี capacitor ด้วยก็ไม่ระเบิด
ใช่ผมผมสอบถามไปบริษัทใหญ่เขาบอกว่าไม่ไม่ได้ใส่ capa มาแล้วมันจะมีแบตกระดุมก้อนเล็ก
อ๋อเอาไว้พวกรันวันที่อะไรพวกนั้น
ๆอ่ารันอะไรพวกนี้หรือว่าถ้าคุณคุณเซตวันที่ใหม่คุณก็เปลี่ยนแบตหมุนออกอะไรแค่นั้นมีลำโพงในตัวมีไมค์ในตัวลำโพงโคตรดังเสียงก็อาจจะจิ้งหรีดแต่ว่าไมค์ใช้ได้เลยนะคุณผู้ชม
อ่า อ๋อ ครับผม อืม
เนี่ยคือสเปคคร่าวๆที่อยากให้ให้รู้เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งเดี๋ยวผมจะทดลองเสียบให้ดูนะครับนี่ผมเสียบกับช่องจุดบุหรี่แต่นี่ผมเดินมาเรียบร้อยละตรงนี้ผมเดินมาเรียบร้อยผมเสียบ
โอเคครับ
มันก็เป็นสายไมโครเนาะอย่าไปซีเรียสมันเลยฮะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะนี่คุยกับสาว Aston นะเวลามันมี G sensor มันดียังไงสมมติว่ามันสั่นเงี้ยปึ๊ก มันล็อกไฟล์เลย
อ๋ออ่าไฟล์นั้นก็จะไม่ถูก loop หายไป
ใช่ไม่โดนวนทับหายไปแล้วก็การอัดไฟล์อ่ะมันจะได้ตั้งแต่หนึ่งนาทีสองนาทีสามนาที default มันตั้งมาสองนาทีซึ่งผมว่าพอดีสองร้อยยี่สิบเมกถึงสามร้อยเมก
โอ้ไฟล์เล็ก
ใช่ไฟล์ไฟล์ไม่ใหญ่นะครับนะติดตั้งให้ดูนี่มันจะเป็นเพจตรงนี้นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันมันดึงออกได้ไหมได้ง่ายอ่ะแล้วมันล็อกแน่นนะฮะ อ่ะเนี่ยได้ละเนี่ยคุณก็หันปรับองศาได้ง่ายเพราะมันอยู่ด้านนี้ไงที่ผมบอกอ่ะพอมันขนาดใหญ่อะฮะผมติดอันเนี้ยมันบังใช่ไหมผมเห็นประโยชน์อย่างหนึ่งคือพอมันใหญ่อ่ะตรงเนี้ยมันหมุนได้ง่าย
ครับ
ทีนี้พอถ้าเราโดนตรวจค้นเราโดนคนมาหาเรื่องแม่งจะต่อยเราอะเราหมุนอ้าวมึงต่อยกูดิ
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดว่ามันเห็นกล้องวงจรปิดแล้วตอนนี้คนมันชอบขู่กันว่ามึงอัดหรือเปล่าคุณกดปุ่มกลางเลย
อืม อ๋อเหมือนเหมือนสลีปหน้าจอไป
ใช่มัน sleep หน้าจอเขาจะไม่รู้ว่าเราอัดอยู่หรือเปล่าจริงๆเราอัดอยู่นะฮะปุ๊บเนี่ยเปิดได้นะครับติดตั้งง่ายๆนี่ผมก็เสียบสายนี้ไปแล้วใช่ไหมกล้องหลังก็ติดตั้งง่ายๆ
โอ้
นี่มันจะเป็น ที อาร์ อาร์ เอส นะครับ ที อาร์ เอส เสียบเข้าไปปุ๊บกล้องหลังขึ้นโอ้โหกล้องหลังแม่งแบบคุณภาพดีจัด
อืมคมเกินพี่
เอาจริงเทียบกับตัวสี่พัน ผมว่าเอาจริงนะว่าอวยก็อวยฮะผมว่ากล้องหลังแม่งดีกว่ากล้องหน้าดีมากเลย
อันนี้คือชัดไม่เท่าไหร่แล้วกว้างด้วยนะพี่
กว้างกล้องหน้ากว้างหนึ่งร้อยห้าสิบจริงๆมันถ้าราคาแบบอ่า เก้าพัน หมื่นหนึ่งเนี่ยมันจะประมาณกว้างประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแต่ทีนี้พอมันแพงเนี่ยมันใช้เซ็นเซอร์ตัวที่ราคาสูงใช่ไหม
ครับ
มันจะต้องมีชิ้นเลนส์เข้ามาแทรก
อ๋อไว้ตัด
การอ่าการ reflect สะท้อนจากป้ายทะเบียนเพราะป้ายทะเบียนมันเป็นวัสดุที่แสงส่อง
อ่าเรืองแสง
ไฟรถส่องปุ๊บมันสะท้อน
ครับ
ผมคิดว่ากล้องพวกนี้ใช้แค่หกเดือนถึงปีหนึ่งอ่ะมันคุ้มผมแล้ว
อ่า โอ้ถ้าสองพันก็คุ้มพี่
แล้ว แล้วกูเป็นคนแบบเปลี่ยนรถบ่อยอ่ะ
<laughs> ใช่
เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวเปลี่ยนกูใช้อย่างนี้ก็พออ่ะผมแถมกล้องหน้ารถให้อัพราคารถกูด้วยเออหรือว่าคุณจะหันมาคุยกับครอบครัวคุณคุณก็หันมา
อืม
คุณก็ไปกลับเอาในคอมแล้วกันนะฮะ
<laughs>
<laughs> เนี่ยมันสะดวกนะเครื่องบินบินผ่านคุณก็หมุนปุ๊บถ่ายเครื่องบิน
ได้ทำไมพี่
นั่นน่ะดิตัวเองเครื่องบินมาขับเข้าสุวรรณภูมิอ้าวโอ้โหเดี๋ยวเขาเห็นเครื่องบินตัวเองอยู่นะ
ใช่เอ้ยแต่เอาจริงดีไซน์มันตอนแรกที่ดูข้างนอกดูมันดูน่าจะใหญ่เทอะทะไม่นี่อันนี้ผมว่ามันดูมันดูสปอร์ตสปอร์ตนะพี่นะ
เดี๋ยวจะซื้อมาติด บี เอ็ม อันหนึ่งฮะ
อ่า
ทีนี้มันก็จะมีแสดงเวลาใช่ไหม
ครับ
ความละเอียด Full เอช ดี สอง เค กับ Full เอช ดี มันไม่ต่างกัน ก็เลยใช้ Full เอช ดี ดีกว่านะครับ bitrate มันจะได้ไม่ต้องเยอะด้วยเนี่ยมัน G sensor นะครับมันก็ record อยู่ สามารถกดสลับได้โดยปุ่มนี้กดมาดูปุ๊บอ่ะสลับอันนี้กล้องหลังใหญ่กว่ากล้องหน้าเท่านี้ อันนี้เป็นกล้องหน้าอย่างเดียว อันนี้เป็นกล้องหลัง คือเราอยากดูกล้องหลังจอใหญ่เราก็กดสลับเป็นกล้องหลังกดไป นี่เป็นครึ่งหนึ่งแต่ว่ามันก็จะบีบ ratio ออกมาเห็นไหมมันก็จะแบบแหนมๆหน่อยนะฮะแต่เราเราเราชอบสัดส่วนนี้ที่สุดเราต้องการเห็นกล้องหน้าดีที่สุดนะฮะกล้องหน้าเนี่ยเหมือนมันอัพซอฟต์แวร์มานะผมไปดูรีวิวมาเหมือนว่ามันถ่ายท้องฟ้าแล้วมันจะ
อืม
over ไปแต่ทีนี้ที่ผมคิดว่ามัน
อ๋อ
over เพราะว่ามันจะต้อง fix ค่านี้ในการถ่ายกลางคืน ถ้าเวลาเราขับกลางคืนเนี่ยถ้ามันไม่เห็นการกระทำอ่ะเราใช้อ้างอิงไม่ได้ สมมุติว่าแม่งจับเห็นแต่แต่ทะเบียนอ่ะนอกนั้นมันมืดเข้าใจปะมันไม่ได้เฉลี่ยแสงมันมืดเสร็จปุ๊บรถข้างหน้าแม่งชนควายแล้วเราไปชนรถข้างหน้าแล้วแม่งมันไม่เห็นการกระทำว่ารถไปชนควายอยู่ดีเบรกอะไรเงี้ยมันมันกลายเป็นคดีไปอีกอย่างหนึ่งเลย
อืม อ๋อ อ่า อ่าบันทึกเหตุการณ์ไม่ได้แล้ว
เออมันมันทึกเหตุการณ์ไม่ได้ ผมคิดว่าในราคาเท่านี้มันจะต้องมีข้อจำกัดตรงที่มันจะเร่งแสงขึ้น แต่ทีนี้ผมไม่ซีเรียสคือขอให้ให้เห็นการกระทำท้องฟ้ากูไม่ได้เก็บเพราะกูไม่ได้ไปลง YouTube นะฮะ
อืม <laughs> ครับ
คือเราถ่ายเอาไว้เพื่อมันบันทึกเหตุการณ์
บันทึกเหตุการณ์
เออผมว่ามันทำมา balance แล้ว เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันก็ยังเห็นคมชัด ซึ่งในราคาพันกว่าบาทที่ผมไปดูที่มาเนี่ยพันกว่าบาทเวลาเจอแสงน้อยเนี่ยปุ๊บน้อยมันขึ้นเยอะแล้ว
รายละเอียด
แต่ตอนนี้มันมีแบบ ดับเบิลยู ดี อาร์ อะไรพวกเนี้ยทำกลางคืนนะอ่าทำกลางคืนได้ดี
อืม
มาดูเมนูกดปุ่มนี้ค้างครับ เท่ากับเราดูไฟล์อ่าเราต้องกดหยุดก่อนนะครับ กด play หยุดก่อน
อืม
ปึ๊บเราต้องดูไฟล์ฮะนี่กดค้างดูไฟล์ครับ
อ๋อแล้วคือสามารถเราสามารถเช็คดูได้ในนี้เลย
ใช่เราเช็คดูได้กดดูได้นะครับ ออกมา
อืมอ๋อมีเสียงด้วย
นี่ลำโพงมัน แล้วมันปรับลำเสียงได้ดังมาก ซึ่ง สำหรับผมไม่จำเป็นนะ
อืมครับ
เสียงกดแค่นี้ผมก็ว่าโคตรดังแล้วนะเมื่อวานผมตั้งกับอาจารย์โบ๊ทโอ้โหแม่งดังจัด
ดังเกินพี่
ดังเกินฮะแล้วก็มีภาษาไทยคู่มือภาษาไทยครบ
อืมอ๋อ
เวลาคนที่บ้านใช้งานก็สบายๆสไตล์มยุราเลยทีเดียวมามาดูเมนูกดทีนึงฮะต้องกดนี่ก่อนกด
ง่ายง่าย
pause ก่อนนะฮะแล้วกดเลือกได้นะครับความคมชัดคุณปรับได้นี่เออมันทำไม่ได้นะเนี่ยกดเข้าไปก็เลือกนะฮะเลือกซ้ายขวาอันนี้คือวนทับอัตโนมัติก็ปรับได้ว่าจะให้วนหนึ่งนาทีสองนาทีหรือสามนาทีเสียงอ่ะเปิดปิดได้นะครับถ้าคุณจะปิดเสียงนะครับคุณกดปุ่มนี้ค้างได้ปุ๊บรูปมันจะเป็นกากบาทสีเหลือง
อ๋อ
อ่าเวลาเราคุยแบบความลับอยากบันทึกแค่หน้ารถ
อ่ามันจะแค่ภาพอย่างเดียว
อ่าแค่ภาพอย่างเดียวเราก็กดปิดเสียงปุ่มกดอันนี้ปิดได้นะเสียงมันดังนะฮะนาฬิกาภาษาตั้งได้ความถี่แสงก็มีห้าสิบ หกสิบเฮิร์ตซ์
อืมปรับเพิ่มได้
นี่ อ่าประเทศไทยก็ห้าสิบเวลาพักก็ตั้งพักได้ครับอ่าพักเที่ยงฮะ
อืม
ปิดนะครับไม่ต้องพักเพราะว่าเราสามารถกดปุ่มนี้เพื่อปิดจอได้อยู่แล้วเวลามันมันมันแสบตานะฮะนี่ format อย่าเพิ่ง for นะฮะเพราะว่ากูจะเอาไฟล์ไปใช้อยู่ reset การตั้งค่าเวอร์ชันแล้วก็ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับโดยแอปจะเป็น Tiscam กับ ที เอ็ม Cam ใน Android นะแอปมันเนี่ยโฆษณาผมไม่ชอบเลย
อ๋อโฆษณาเยอะใช่พี่
เออมันน่าไม่น่ามีโฆษณาเนี่ย ที เอ็ม Cam กดเข้าไปฮะมันก็เชื่อมต่อง่ายๆนะก็คุณก็กดเข้าไปก็เลือกเป็นเปิดคือมันเชื่อมต่อง่ายๆอ่ะใครก็ใช้ได้นะฮะเปิดปุ๊บ Connect ดี วี อาร์ ครับเห็นไหมโฆษณามาแบบไม่น่าเลยอ่ะก็จะหานะต่อไป Connect Device ต่อกับกล้องมันก็จะสามารถที่จะขึ้นเห็นไหมคุณจะเห็นว่าผมต่อง่ายมากคือมันไม่ต้องมาสมัคร login logout ไปหาเจ้าของคนใหม่พี่ก็เชื่อมมันเลยเห็นไหมมันก็จะดูแบบ
อ่า อืม
real time ได้
อ๋อ
อ่าสามารถ take photo ถ่ายรูปได้เวลาเราเซตรถให้เป็นโหมดแบบจอดรถเอาไว้ใครอยู่ในรถแบบเอาหมาทิ้งในรถอะไรเงี้ยเราไปเดินไปทำธุระแป๊บนึง
ครับ อืม อ่า
เราก็เปิดดูได้นะครับหรือว่าหมาอยู่ในรถเราก็หมุนมาหาหมานี่หมาเต็มไปหมดเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อ๋อไม่ใช่แล้วฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เราก็สามารถกดถ่ายรูปได้
ครับ
เออเห็นไหม
สมมุติว่าเราเกิดเหตุการณ์ปุ๊บเนี่ยตำรวจบอกขอดูรูปในกล้องหน่อย
เราก็สามารถที่จะ
บันทึกออกไปได้เลย
โอนเงินให้ผู้หญิง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราก็สามารถที่จะถ่ายโอนข้อมูลได้กดเท่านี้
อ๋อ
นี่ก็จะเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ
อ๋อ
อีเวนต์ก็คือที่เราล็อกไว้ photo ที่เราถ่ายครับกดขึ้นมาดูได้
อ๋อที่เรากดล็อกไว้นะครับ
ใช่เห็นไหมเนี่ยที่เราถ่ายรูปเห็นไหมมันก็กดเข้ามาได้นะครับดาวน์โหลดได้แต่ดาวน์โหลดช้ามากดูดิแต่เขาดีนะใส่
อืม
detail เป็นรถวิ่งแต่มันดาวน์โหลดช้าจริงคุณผู้ชมนี่คือข้อเสียมีวิธีแก้คือถอดการ์ดเสียบคอม
อ่า อ๋อเสียบคอมเสียบพีซีเอา
อ่าจบ bandwidth ประมาณเท่านี้อย่าไปซีเรียสกับมันมากฮะ ซื้อน้ำเก๊กฮวยเย็นๆมานั่งรอประมาณ สองถึงสาม นาทีนะประมาณนี้สำหรับแอปพลิเคชันก็ใช้ง่ายโอเคมาสรุปกันหน่อยครับอาจารย์วศข้อแรกกล้องตัวนี้ที่ที่เอามาติดเนี่ยคือหนึ่งราคาคุ้มมาก
ครับผม สองพันกว่าบาทพันกว่าบาทสองพันกว่าบาท
สองพันผมว่าใส่โค้ดเหลือ สองพัน
เออยังไม่ใส่โค้ดด้วยนะ
แล้วมันเป็นแล้วมันเป็นแบบความคมที่ดีจริงๆอ่ะ
มันคมจริงๆอ่ะ
ไม่ได้โกหกหลอกลวง
ใช่ใช่ไม่สี่เคหรอก
เออแล้วก็สองคือความคมชัดมันดีราคาคุ้มความคมชัดมันดีนะครับระยะเห็นเกือบเกือบเท่ากล้อง
ครับ อืม
โฟร์ เค อ่ะ
ใช่พี่ถ้า
อ่าสี่เมตรห้าเมตรอย่างเงี้ยบางตัวที่เป็นกล้อง
สี่เมตรอืม
โฟร์ เค ที่อาจารย์โบติดมามันยังไม่เห็นเท่านี้เลย
ใช่ครับ เมตรครึ่งก็ไม่นี่แล้วพี่เบอร์แล้วอ่ะ
อ่ามันเบอร์เบอร์อ่ะแล้ว
ใช่โอเค
ข้อที่สามคือติดตั้งง่ายใช้ง่าย
อ่าใช่ครับ
ไม่ต้องสมัครอะไรเลย
ไม่ต้องอะไรแค่แค่คุณต่อ Wi-Fi เสร็จปุ๊บคุณเข้าไปจบเลย
อ่า อย่างผมนะผมไปทำงานจารย์โบ๊ทช่วย
ดูให้หน่อย
ดูให้หน่อยต่อกล้องผมแล้วดูให้หน่อยว่าหมาในรถอะไรเงี้ยทำได้
อืม อ่า ครับ
สี่คือผมไปดูเทียบมาคือกล้องหลังมันดีอ่ะ
ใช่ครับมันดีจริงๆ
ข้อห้าคือจอข้างในมันสว่างมาก
อ่าใช่ครับเวลาเราเช็คเวลามันย้อนแสงอะไรเงี้ย
เมื่อกี้เราหน้าข้างในที่มันย้อนแสงอ่ะโหสว่างมาก
ชัดแจ๋วเลย ใช่
ผมว่าบางทีสว่างก่อนราคาสูงๆอ่ะ
สว่างกว่าไอ้พวกกล้องเป็นหมื่นเนี่ย
สว่างเออทีนี้ข้อเสียมันคือพอมันสว่างมากมันจะทำให้ความการสะสมความร้อนข้างในมันจะ
อ๋อมันร้อนง่าย
มันจะร้อนแต่ดีที่เขาทำตัวเครื่องมาใหญ่ไง
อ่าใช่ใช่ระบายความร้อนได้
ลมมันก็หมุนวน <laughs> ก็ไม่เป็นไรเราใช้ปิดจอได้อ่า sleep mode ได้จอได้นะครับข้อพิจารณาคือตอนแสงน้อยถ้าไฟรถเราเนี่ยส่องทะเบียนรถคันหน้ามันจะมองไม่เห็น
สลีปเอาครับ ครับ อ๋อ
คันที่ไฟมันส่องทะเบียนมันจะมองเห็นยากมาก
อ่าฮะ
แต่ข้างๆมันจะเห็นผมเข้าใจนะเหตุผลที่ว่ามันล็อกแสงเอาไว้อะ
ครับ ครับ
ให้มัน over ไปนิดนึง
อืม
เพราะว่าถ้าเราขับตอนกลางคืนเนี่ยถ้ามันจะปรับแค่เฉลี่ยแสงแค่ตรงตรงให้เห็นเห็นไฮไลท์หรือว่าเฉลี่ยแค่ไฮไลท์คือเห็นป้ายทะเบียนอะ
อ่าอ่าอ่าครับ อ๋อ
การกระทำนอกนั้นมันจะไม่เห็นละ
มันก็จะไม่เห็นละ
ใช่รถข้างๆมึงมาชนยังไงด้านหน้ามึงชนควายชนอะไรมันจะไม่เห็นมันจะเห็นแค่ป้ายทะเบียน
อืมไม่เห็นเหตุการณ์ อ่า ครับ
นี่คือข้อจำกัดของราคาเนี่ยแหละที่มันทำและราคาสี่ห้าพัน
อืม ครับ
มันก็หายากที่เออใช่สามสี่ห้าพันเนี่ยมันหายากที่จะแบบไฟสองป้ายแล้วมันจะ
มันก็ยังไอ้นี่อยู่นะ ใช่พี่ และชัด
ชัดข้อที่สองคือตัวกล้องมันถ่ายข้อมูลช้าแบบเมื่อกี้
อ่า Wi-Fi
ใช่มันมันช้าแก้ก็คือถอดการ์ด
เมื่อกี้เลย ถอดการ์ดเสียบคอมเมาง่ายพี่
ข้อที่สามคือขนาดใหญ่
อ่าครับผมแต่ผมมองเป็นข้อดีนะ
อ่าขนาดใหญ่แต่ เหรอ
ผมว่ามันกดง่ายขึ้นเยอะเลย
มันกดง่ายอันนี้ง่าย
ครับพี่
อืมประมาณนี้แล้วกัน
ได้ครับพี่
ส่วนตัวผมว่าโคตรคุ้มอ่ะ
สองพันกว่าบาทพี่
คุ้ม
คุ้มแหละ
แต่ว่าระยะเวลาการใช้นี่ผมบอกอ่ะผมไม่รู้ว่ามันจะนานไม่นานเพราะแดดเมืองไทยมันร้อน
อ่าขึ้นอยู่กับคนใช้ด้วยอืม
คุณใช่คุณจอดเนี่ยโหแดดส่องแดดอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่
ผมว่ามันมีสิทธิ์พังอยู่แล้ว
ใช่เพราะบางคนก็จอดกลางแดดบางคนก็จอดในบ้านใช่ไหมพี่แล้วแต่
ใช่ คุณไม่ได้ขับรถชนบ่อยหรอกแล้วที่เราเปลี่ยนรถบ่อย
อ่าครับพี่
เออเราเปลี่ยนรถบ่อยเราเฮ้ยขายรถไป
เออ
เออแถมกล้องไปด้วยนะเออกล้องคมชัดระดับ
แถมกล้องด้วยนะพี่
Full เอช
เป็นข้อดีไปอีก
ดี นะ เป็นข้อดีเอาราคารถนะฮะคุณลองไปดูรีวิวเทียบหลายๆตัวแล้วกันว่าคุณพอใจตัวไหนแต่นี่คือเหตุผลของผมที่ทำไมผมจ่ายแค่นี้พอ
อ่าดูหลายๆเจ้าเลย อ่าเอาจริงๆอะเป็นเป็นผมผมก็คิดนะคุณขับเล็กซัส <laughs> คุณติดกล้องสองวันมันก็น่าน่าแปลกใจเอ๊ะทำไม
เออ ไม่ไม่ คือก็ที่ผมบอกอะผมติดตัวละหมื่นกว่าบาทสองหมื่นมาเนี่ยแม่งปีเดียวปีหน่อยๆอะ
ครับพี่ อ่า ครับพี่
แล้วเราบางทีเราขับรถโดนแดดโดนอะไรมันมันเสียอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กับคุณมัน
อืม เออใช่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 
มันมีสิทธิ์ที่จะสูญเสียมันมีสิทธิ์ที่จะพังได้อยู่แล้ว
อืมเสียหายได้อืมครับพี่
อ่าประมาณนี้วันนี้ฮะคุณไปดูรีวิวแบบซึ่งผมดูมาค่อนข้างเยอะผมค่อนข้างจะเออผมชอบตัวเนี้ย
ครับพี่
สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ